ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้อยู่ในช่อง Tiger Control ก็วันนี้ผมจะมาเอ่อ เอ่อนี่นะครับบอกว่าอัปเดตใหม่มีอะไรบ้างเนาะเนี่ยอัปเดตไอ้พวกนักเตะตำนานมาเนาะซึ่งผมก็สงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะพวกไอ้พวกกองหลังเนี่ยมันกลายเป็นกองหน้าหมดเลยนะ ไอ้พวกกองหน้าก็กลายเป็นกองหลังอย่างเช่นเวลอนอ่ะผมเห็นเวลอนมันกลายเป็นกองหลังอ่ะแทนที่มันจะเป็นกองกลาง นะบางตัวแต่ว่าบางตัวที่มันอยู่กองหน้าก็กลับเป็นกองหน้าแค่มันเปลี่ยนตำแหน่งเป็น แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู พวกนี้นะฮะ นั่นแหละไอ้พวกนี้แหละกิจกรรมพวกนี้แหละฮะ มันจะอยู่ในภารกิจของเรานะมันก็จะมีอยู่นี่ครับ อันนี้ผมทำไปแล้วเก้าอันนะเนี่ย จริงๆไอ้ตัวเนี้ย เอเชียเนี่ยมันมันเป็นตัว ซี ดี เอ็ม นะ ผมจำได้เพราะผมเคยกะว่าจะซื้ออยู่รอบหนึ่งนะ มันก็กลายเป็น อาร์ บี เนี่ยแต่ผมไม่ได้เอาเข้าทีมหลักนะไอ้ตัวนี้ หลอดไม่เยอะ นะ ผมก็เลยไม่เอาเข้าแค่นั้น เอเซนติดีแล้วนะฮะตัวนี้ผมยังไม่ได้แล้วก็อีกตัวนึงที่มันแจกฟรีก็คือตัวที่ผมได้แล้วนะก็คือตัวนี้ นี่เอาตัวนี้แจกฟรีนะก็คือเราจะต้องทำภารกิจอะไรก็ได้ให้ครบห้าอันนะฮะแล้วเราก็จะได้มาเลย นี่ ซึ่งถามว่าตัวนี้ดีไหมมันเอาไว้มันเน้นส่งลูกนะไอ้ตัวนี้นะมันเน้นส่งลูกนะแบบว่าแจกบอลให้เพื่อนเงี้ยนั่นแหละ นะแล้วก็ได้ค่าเคมีถึงหกอันเลยนะอยู่มาดริดนะตัวนี้ผมก็ลองใช้ดูแล้วใช้ได้นะ ไอ้พวกนี้ก็คือนักเตะในตำนานหมดเลยนะก็จะปล่อยค่าเคมีด้วยแล้วก็ถ้าเราทำภารกิจครบยี่สิบเอ็ดอันเราจะได้โอเว่นนะนี่ มาเชลโอเว่นนะ ยู อาร์ ดับเบิลยู นะตำแหน่งตรงนี้นี่ ตัวนี้ดีอยู่นะน่าจะเอาเข้าทีมหลักเลยนะแต่ว่าถ้าได้เอ่อเนี่ยมันมีแค่กำลังเกมล้ำหน้าเลยนะดีอยู่นะแต่ถ้าผมได้โอเวลามันก็น่าจะต้องเปลี่ยนดีแหละนะ เนี่ยอยู่ลิเวอร์พูลนะอยู่พรีเมียร์ลีกปล่อยค่าเคมีถึงหกอยู่อังกฤษนะ อะไรแล้วก็มีนักเตะอีกอันนึงก็คือแลกนะมันจะต้องเอานักเตะแลก นักเตะกากาของเราถ้าเราว่าเรามีนักเตะเยอะแบบผมอ่ะ ก็สามารถเอาแลกได้นะ นี่อ่ะเราก็สามารถเอาแลกได้ อ่ะเริ่มจากตัวแรกก็คือตัวนี้นะ ซี บี ตัวนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนหรืออาจจะมีอยู่ในเกมแต่ผมไม่เคยดูนะเนี่ย พอผมกดเพิ่มเนี่ยเห็นไหมมันก็จะใส่ทั้งหมดเลยนะ เนี่ยบางอันก็มีครบนะบางอันก็ไม่มีครบนะ ก็จะมีบ้างก็จะมีบ้างนะ แต่ส่วนตัวนะผมว่าผมยังจะไม่แลกไอ้พวกนี้แหละผมว่าผมจะเอาพวกตัวภารกิจฟรีก่อนดีกว่านะไอ้พวกนี้ผมค่อยว่ากันแล้วกันเพราะว่าผมก็มีตำแหน่งที่มันดีอยู่แล้วผมไม่ต้องการอะไรเพิ่มแล้วดู ไอ้ตัวเนี้ยพอผมกดเนี่ยมันมันก็มีแหละแต่มันก็ไม่ถึงหรอกนะ นะ เนี่ยแล้วก็ตัวนี้ก็ใช้พวกนักเตะอังกฤษเนี่ยนักเตะอังกฤษ ใส่ไปก็มีไม่ค่อยเยอะหรอกนะก็เบคแฮมไปแลก นักเตะ England player เนี่ยอันนี้ก็ใช้ในเงื่อนไขอื่นส่วนในพวกสโตนเมาส์วอลเกอร์แล้วก็ฟรีนานนี้ก็ผมใช้นะผมไม่ได้ไปขายไม่ไปทิ้งอะไรมันเจอหลาดเจอหลาดเบคแฮมนี้เอาไว้ทำภารกิจนะอย่างเช่นภารกิจที่มันต้องการพวก หลายหลายอย่างมันก็แล้วแต่สุ่มนะนั่นแหละแล้วก็มี Star Pass ด้วยนะ Star Pass ก็จะแจกอยู่สองตัวนะสำหรับสายฟรีนะต้องเอาสายฟรีก่อนนะนี่อ่ะผมได้แล้วเนี่ยไม่ได้ตอนไหนวะอ่ะก็ได้เนี่ยก็จะแจกเวลอนนะแล้วก็ไอตัวนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรได้ตังค์ฟรีสองแสน นี่ฮะได้ตัวนี้มา เนี่ยดู stat ตัวแรกก่อน ตัวนี้ดาวน้อยมากเน้นอ่ะตัวนี้เน้นแจกบอลนะ แอล บี มันก็เน้นแจกบอลมั้งไม่รู้สิแล้วก็เวลอนของเรา C ซี เอ็ม ของเรากลายมาเป็นเอ่อนี้ไปแล้วฮะ ซี บี มีเลี้ยงเท้าไม่ถนัดอันนี้ไม่เคยเห็น อ๋อเลี่ยงเท้าที่ไม่ถนัดก็คืออันเนี้ยผมขอให้ที่ผมอ่านผิดก็คือ มันจะไม่ใช้เท้าที่มันไม่ถนัดมันจะใช้เท้าที่มันเป็นห้าแทนมันจะไม่ใช้เท้าที่มันสี่นะเออตัวนี้ได้อยู่นะ ใครหา ซี บี เนี่ย ก็เวลอนได้แต่ถ้าใครมีเวลอน ซี เอ็ม อยู่แล้วก็ โชคดีครับนะก็หาตัวอื่นมานั่นแหละเอาชวายมาใส่แทนเวลอนก็ได้ ซี เอ็ม นะ เนี่ยอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะปล่อยค่าเคมีถึงหกเลย นะก็ประมาณนี้แล้วก็ถ้าสำหรับสายเติมสายเติมจะได้ทั้งหมดห้าตัวก็คือ หนึ่งตัวนี้อ่ะตัวนี้ผมมีแล้วอันนี้ตัวนี้ผมสุ่มมาแล้วผมผมสุ่มกดสุ่มอ่ะผมเห็นคนอื่นเขาแบบสุ่มแล้ววอลกันอ่ะผมสุ่มแล้วมันไม่วอลกันแล้วได้ตัวนี้มาแทนก็ใช้ได้ตัวนี้มัน ร้อยสามสิบกับทุกอันเลยนะตัวนี้ดีแล้วก็อีกตัวนึงก็คือตัวนี้นะตัวนี้ถ้าผมจะไม่ผิดมันเล่นเป็นตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นะ นี่แหละตัวนี้ก็ใช้ได้ สุดท้ายก็เป็นเบสนะไอตัวนี้เล่น เอส ที ถ้าผมจะไม่ผิดโอ้โหแนวแกเหมือนคนป่าเลยอะแต่เอามาเสริมทีมได้นะสำหรับใครที่มีเนี่ย อันนี้ไม่ได้จงใจที่จะแกงนะไออันนี้ตัวนี้ร้อยสี่สิบขึ้นนะอืม แล้วก็ไอพวกเนี้ยไอแต้มพวกเนี้ยเห็นปะเนี่ยที่มันเขียนว่า pass point เนี่ยอันนี้มันมันไม่ใช่ star pass เลยทั้งนั้นนะมันเอาไปแลกเป็นแต้ม ยู ซี แอล อีกรอบหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่กดมาที่แลกเปลี่ยนนะ แล้วกดมาที่เอ่อ สร้างรากฐานปะไม่ใช่ ยู ซี แอล ยู ซี แอล นะนี่อ่ะมันจะเขียนว่าแต้ม ยู ซี แอล เนี่ยผมมี pass point สิบอันผมจะแลกได้แค่สิบ ยู ซี แอล นะแต้มสิบ ยู ซี แอล ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคนที่ อยากจะแบบว่า ขาดแต้ม ยู ซี แอล อยู่ก็ใช้พวกนี้ก็ได้เนี่ยผมแลกมาสองอันก่อนขี้เกียจแลกรอได้เพิ่มกันแล้วค่อยแลกทีเดียวนะประมาณนี้เนาะ แล้วก็อัปเดตทีมหลักกันหน่อยแล้วกันมีใครบ้างนะ ก็เริ่มเอาเข้ามาแหละแต่ยังไม่ได้เพิ่ม over นะก็ค่อยๆเล่นไปนะ อันนี้เป็นปีเตอร์เช็คเตโอมีเตาลูนิเกอร์เทนติเดอะบอยบูโรซินมาแล้วก็ชวายวินิซิอุสแล้วก็วอลเลอร์แล้วก็เจซิโยเนี่ยเดี๋ยวเจซิโยเนี่ยจะเอาเปลี่ยนนะจะเปลี่ยนเป็นโอเวลาอย่างที่ผมบอกกันแหละส่วนเดอะบอยที่สุ่มได้มาสุ่มแล้วก็บวกได้เดอะบอยนะ ก็ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่อยากได้ตัวที่มันดีกว่านี้นะก็ได้อยู่นะได้อยู่ แล้วแต่โคตรเถื่อนนะ stat ดู stat ไม่เท่าไหร่พอดูคุณสมบัติเต็มเหนียมครับไอตัวนี้เนี่ยมีพยายามเตะลูกของสนามก่อนด้วยนะ นั่นแหละเควินเดอะบอยนะเดี๋ยวเอามาใส่กัน เตะมุมซ้ายมุมขวานี่ให้เดอะบอยหมดเลยนะต้องเป็นเดอะบอยอยู่แล้วลืมเปลี่ยนแล้วเนี่ยอันนี้ผมมาเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเอ่อ เดี๋ยวเราจะลองเดี๋ยวเราจะไปเล่นหนึ่งตานะฮะแต่ว่าเล่นเหมือนเดิมนะฝึกประจำวันนะผมเหลืออันสุดท้ายพอดีเดี๋ยวจะไปเล่นเนาะ อันนี้มีพยายามติดลูกขอบสนามก่อนงั้นถ้ามันเป็นอย่างนี้เราก็ใช้เป็นมุมมุมซ้ายเป็นเดอะบอยมุมขวาก็เป็นเมเตาแล้วกันนี่ ไอ้พวกนี้ก็เปลี่ยนเป็น เอ่ออันนี้เหรอเปลี่ยนเป็นเตโอกับเซนาติแล้วกัน เอาไหนวะเซนาติเราไปไหนวะไหนจะละ คือตัวเป็นบูโนซินวานะตัวนี้แจกฟรีนะฮะ คนผมเห็นคนอื่นใช้เต็มเลยผมก็ลองมาใช้บ้างนะตอนแรกว่าจะเปลี่ยนเป็น อะไรนะตอนแรกว่าผมว่าจะใช้เป็น ตอนแรกว่าจะใช้เป็นใครนะไอซีดานนะแต่พอเห็นพอเห็นราคาผมท้อเลยนะก็ประมาณหกล้านซื้อมาผมก็เหลือแค่หกเหลือแค่เจ็ดล้านนะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช้ตัวฟรีแล้วกันนะ เนี่ย ใช้ทีมนี้แล้วกันนะใช้ทีมนี้ไปเล่น ไปหากันถ้าเราเล่นมันก็จะได้เรื่อยๆนะมันก็จะนั่นแหละนะสายฟรีก็จะได้นักเตะในตำนานแบบฟรีๆเลยนะไม่ต้องมาเล่นไอคอนในพวกนี้หรอกนะ เล่นผมแนะนำให้เล่นตำนานอันนี้ไปก่อนไอคอนพวกนี้อย่าเพิ่งไปเล่น แต่ถ้าขาดตังก็เล่นได้เพราะมันให้ตังค์เยอะจริงๆไอคอนมันให้เป็นล้านอะถ้ารวมกันแล้วผมว่ามันเกือบสิบล้านเลยนะแต่ไม่ถึงหรอกแต่ว่าใกล้เคียงมาก แต่ถ้ามันแต่มันก็มีโอกาสถึงอยู่นะนั่นแหละ เนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมแรกเลยนะแข่งกับลิเวอร์เบดเอ้ยลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลนะ ไปครับ มาเจอกันดีเจอกันมา เจนซินโยนะส่งให้ชวายชวายแล้วส่งให้เตโอเตโอส่งให้เวเนซิอุสนะเวเนซิอุสตัวนี้แรกมาเนาะยังไม่ได้รีวิวเลยนะมาอัปเดต รีวิวอัปเดตก่อน ปั่นโค้งไปเฮ้ยติดติดที่มัน เออโอ้โห วอลเลอร์โคตรตึงโคตรโหดวิ่งกันมาเตะบอลอะ เอานะเอเลซอนจับไม่ทัน <laughs> วอลเลอร์ก็โหดนะวอลเลอร์ก็โหด ไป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  ปึ๊บเดอะบอยมาฮะ โนสิมาไปโอ้ยมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา ปั่นโค้งไปเฮ้ยปัดได้แจซินโยมา แบบปัดได้โอ้ยเหนียวจังเลยเฮ้ยไม่เหนียวหรอกเราแค่เตะโง่ๆ ให้ใครมองนี่ตอนนี้วอลเลอร์แล้วกันวอลเลอร์มีห่วงลูกทรงพลังนะ ดูเออ ดีจัด ไปแต่ยังเตะได้อยู่โอ้โหเตะได้แต่ไม่เข้า ต้องปรับเป็นบุกแล้วอย่างเงี้ย ไม่ตั้งสมดุลแหละ ถ้าใครจะนี่ก็คือผมถ้าแบบว่าเราจะแพ้จริงก็ปรับตั้งรับนะถ้าเราอยากบุกจริงๆก็กดบุกนะถ้าเราอยากแต่ถ้าเราไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นเราก็ปรับสมดุลได้นะแบบผม แปะเรียบร้อยแล้วนะไปครับรัวๆไป ปึ๊บ เด้งปรับมันออกมาหรือออกแล้ววะ อ๋อออกเรานะออกเรา เดอะบอยเจสินโย วอลเลอร์ไหมครับจังหวะนี้ ชวายส่งให้เจสินโยจังหวะนี้เจสินโยวิ่งมาครับปั่นโค้งไปเรียบร้อย นะเข้าไปหนึ่งประตู ต่อต่อสองประตูใช่สองประตู สามหรือเปล่าสองเออสองนะสอง แล้วก็นักเตะผมที่ผมสังเกตเห็นนะคือนักเตะหลายๆตัวเริ่มราคาลงนะฮะมันมีแต่คนขายนะไม่รู้ว่าเขาน่าจะ ขายเพราะอะไรนะฮะ โอ้โห โอ้ยเอาดีเอาดีเหนียวหรอฮะ วินิซิอุสเราเตะไม่ได้นะชวายจะวิ่งเข้ามาเตะแทน ดูจะกดเตะอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มมีคลิปไต่แรงมาแล้วนะฮะ เนาะ ไต่แรงมานะแล้วก็เอ่อซีรีส์สุ่มได้นักเตะตัวไหนเล่นตัวนั้นจะกลับมาแล้วนะคลิปหน้าเลยผมสัญญาจะเป็นคลิปนั้นแน่นอนนะฮะ เพราะผมมีละอ่ะตอนแรกก็คือก็คือฮีโร่สองตัวแหละโอเวอร์ร้อยเจ็ดบวกใช่ป่ะเอ้ยร้อยหกร้อยหกนะขอไปด้วย ปั๊บ ปั๊บอุ้ยวันไหนวันไหนวันไหนทำออกนะออกเราไม่ออกมันดิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออ ให้เฉยเราอยากมองลูกทรงพลัง วอลเลอร์มันหม่งได้นะเมื่อก่อนหม่งดีมากวอลเลอร์ตอนนี้มันเออๆไงไม่รู้หรอเตะเตะแล้วอืมปัดเตะปัดมาก็เตะกลับแล้วก็มันนิดทนนะ เอ้ย เรือบอยนะมีมันมีพยายามเตะลูกของสนามก่อนมันเลยดีเฮ้ยเรียบร้อยวอลเลอร์หม่งไม่ได้วิลลิตอเตะเลย รู้แล้วปึ๊บ ปับอืม สี่ประตูต่อศูนย์มา เอา เดี๋ยวเอ้ยบูโน่ซินวาเราไม่เห็นทำอะไรเลย ผมถึงจะใช้ตัวฟรีพวกนี้แหละกักโปมาออกมาได้เตะ กันเปิดของได้เปล่าแค่นั้นแหละ กันได้เปล่ากันได้เปล่าปุ๊บกันได้ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยอืม อย่าเปิดช่องดิสวย พี่ได้เช็คผมรอบที่ทำงานดีบ้างนะตอนที่ผมเล่นกับคนจริงคือมันแทบจะเตะไม่เข้าแต่ก็ต้องอยู่ที่การที่เราควบคุมกองหลังด้วยนะ จะให้วินิซิอุสเตะโค้งไปนะปั่นโค้งไปก่อนเวลาจะหมดฮึบ ปรับเรียบร้อยนี่แจกฟรีนะตัวนี้แจกฟรีนะแต่อันนี้ผมไม่ได้อัพนะผมเอาถ่ายทอดการฝึกนะผมให้โรนัลดินโญ่ถ่ายทอดให้กับวินิซิอุสนะก็คือไอ้พวกอาร์นายเปเล่วินิซิอุสเอ้ยไม่ใช่ดิอะไรนะโรนัลดินโญ่เนี่ยถ่ายทอดให้หมดแล้วนะเพราะว่าผมเริ่มจะเริ่มจะมาใช้ทีมหลักแล้วผมจะไม่ได้ใช้ทีม เอทีบราซิลแล้วที่ผมใช้มาก่อนนะผมจะผมเปลี่ยนเป็นทีม of the Week เรียบร้อยแล้วนะ คลิปก่อนใครหลายคนก็เห็นแล้วว่าผมเปลี่ยนเรียบร้อยนะผมเปลี่ยนไว้เฉยๆผมก็จะไม่ไม่เอามาเล่นแต่ rank หรอกนะถ้ามาเล่นแต่ rank อย่างนี้ก็รับรองว่าแพ้ เขาไม่ได้เขาจะเขาจะหาว่าเราเอาหาแค่นั้นแหละเราไม่ได้เล่นเราไม่ได้ไม่เล่นแล้วอะนะ เนี่ยถ้าเรารับ quest พวกนี้เราก็จะได้เราจะจะได้นะเมื่อกี้มันเป็นสิบใช่ไหมเราก็รับไปเลยสองอันนะ เราก็จะมีทั้งหมดเอาก็มีเก้าไม่ไอ้พวกนี้ดิไอ้ quest พวกนี้เนี่ย complete สิบห้า quest เห็นไหม complete สิบห้า quest นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันนับทุก quest เปล่านะนะบาง quest ก็ไม่ให้แล้วก็อันนี้อีกอันนึงก็คือ Star Pass นั่นเองนะมันจะให้ Star Pass เราด้วยนะ Star Pass นั้นนะไม่ใช่ไม่ใช่ Star Pass หลักนะคือ Star Pass รองเมื่อกี้นะที่มันเป็นมันแจกพวกเวลอนนั่นแหละนั่นแหละไอ้พวกนั้นนะ Star Pass นั่นแหละนะ ประมาณนั้นนะสำหรับเด็กพวกนี้ผมว่าอัปเดตนี้ดีเลยนะนะแต่อาจจะปั่นๆนิดนึงนะสำหรับใครที่ สมมติแบบเราชอบสมมติเราชอบเวลอนเนี้ยอยากให้เวลอนกองกลางมาใหม่เท่ๆอย่างเงี้ยตำนานเนี้ย แล้วก็สุดท้ายกลายเป็นกองหลังฮะก็อาจจะเสียใจนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยก็มีเขามีตัวฟรีมาให้เราเล่นอ่ะเราก็เล่นเล่นตามเขาไปเถอะเนาะ ก็ดีกว่ามันไม่มีตัวอะไรมาให้เราเล่นเลยเนาะโอเคประมาณนี้นะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Tiger Control นะครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมาแบบทำซีรีส์ต่อเลยนะสมมตินักเตะตัวไหนเล่นตัวนั้นนะ อี พี ที่เท่าไหร่นะไม่แปดก็เก้าแหละประมาณนั้นผมจำไม่ค่อยได้แล้วไม่ได้ทำนานแล้วนะ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบาย